ตอนนี้เซอยู่ท่ามกลางบรรยากาศการแข่งขันกีฬาโรลเลอร์สกีชิงแชมป์ประเทศไทยค่ะ ซึ่งมีนักกีฬาโรลเลอร์สกีจาก 24 จังหวัดและ 4 ประเทศรวม 300 คนค่ะ เป็นครั้งที่ 2 แล้วนะคะ ที่จัดขึ้นที่แก่งกระจานเซอร์กิต ซึ่งอย่างที่ทราบกันว่าเป็นสนามแข่งรถ เส้นทางคดโค้งอย่างที่เห็นช่างท้าทายน้องๆ นักกีฬาโรลเลอร์สกีอายุตั้งแต่ 5 ขวบ จนถึงรุ่น open เลยค่ะ
ปีนี้ชิงชนะเลิศประเทศไทยแข่งเป็นครั้งที่ 2 ครับสำหรับที่แก่งกระจานนี้นะครับแต่สิ่งที่น่าท้าทายก็คือปีที่แล้วเนี่ยเรามีจำนวนนักกีฬาประมาณ 200 กว่าคน แต่ปีนี้เนี่ยนักกีฬาเนี่ยมีทั้งหมด 300 คน รวมถึงต่างชาติอีกประมาณ 40 คนที่อยู่แข่งชิงชนะเลิศประเทศไทยกับเราด้วย เพราะฉะนั้นอีเวนต์จะถูกยกระดับจากชิงชนะเลิศประเทศไทยเป็น international โดยปริยาย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันหมายความว่านักกีฬาไทยได้ ฝึกฝีมือ ฝึกการสกี แข่งกับนักกีฬานานาชาติ โดยที่เราไม่ต้องเดินทางไปต่างประเทศเลยครับ เรา import เข้ามาที่นี่แข่งที่นี่ แล้วแต่ละคนที่มาเนี่ยเต็งๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นข้อดีของการพัฒนากีฬาโรลเลอร์สกีในณเวลานี้ของประเทศไทยครับ รุ่นอายุเรามีตั้งแต่ 5 ถึง 8 นะครับ 9 ถึง 10 11 12 13 14 15 16 แล้วก็ 17 ขึ้นไป ผมคิดว่าการแข่งขันรายการโรลเลอร์สกีที่แบ่งรุ่นอายุขนาดนี้เนี่ยที่เดียวในโลกครับ เพราะที่อื่นเขาทำแค่ under 23 หรือ over 23 แค่นั้นจบ หรืออาจจะมีรุ่นกลางอีกนิดเดียว แต่ของเราเนี่ยถี่มากๆ เพื่อต้องการรีดศักยภาพของนักกีฬา เฉพาะรุ่นให้ได้เต็มที่มากที่สุด เพื่อเป็นการวางแผนสำหรับนักกีฬาในอนาคตของสมาคมด้วยครับ
เห็นแบบนี้เราชื่นใจนะคะ เด็กๆเก่งขึ้น แล้วทางสมาคมก็จะมีตัวเลือกมากขึ้นในการคัดเลือกนักกีฬาไปติดทีมชาติไทยค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่แฝงอยู่ในการพัฒนาที่เข้มข้นนี้ คือการใช้กีฬาโรลเลอร์สกีในการพัฒนาและหล่อหลอมเด็กๆ ให้พวกเขาเติบโตอย่างมีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบ ห่างไกลยาเสพติด ห่างไกลจากเกมอย่างที่ผู้ปกครองต้องการนะคะ และการรู้แพ้รู้ชนะ คือการสร้างคนคุณภาพให้กับสังคม โดยมีธงชาติไทยจากการติดทีมชาติเป็นรางวัลรออยู่ปลายทางค่ะ รอลุ้นรอเชียร์กันต่อไปนะคะว่าน้องๆคนไหนจะสามารถก้าวขึ้นมาติดทีมชาติไทยไปเล่นสกีลุยหิมะกันต่อในปลายปีนี้ค่ะ เชียร์ทุกคนนะคะ เย้